มี ก็ได้บอกเพื่อน นักเขียนไว้แล้วนะคะ ว่าจะทำแนะนำวิธีสมัคร ขาย ebook ใน Google Book แล้วก็ เป็นการสมัครครั้งเดียว แล้วก็ขายได้ทั้ง Google Book แล้วก็ Play Store เลยนะคะ เพราะว่าพอเราลิงก์ปุ๊บสองที่จะลิงก์กัน มันจะไปโชว์ที่แอป Play Store นะคะ แล้วก็การค้นหานิยายง่ายด้วยนะ แค่เราเอาชื่อนิยายอะไป search หา ตรงที่มันเป็นรูปหนังสือที่เขียนว่าหนังสือขวามือล่างอะใน Play Store ก็สามารถเจอนิยายของนักอ่านที่ของนักเขียนที่เราอยากอ่านได้เลย อย่างของไลท์ก็ลองไป search ดูก็จะเป็นฮาเร็มทูตสวรรค์นะคะที่เอาขึ้นก่อนเพราะว่าเราทดลองทดสอบเว็บนะ แล้วก็มาเอา ตะวันฉายพฤกษาขึ้น แต่ตะวันฉายพฤกษารู้สึกว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เพราะว่าทุกอย่างฟังก์ชันมันเหมือนง่ายนะ มันเหมือนง่ายแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่ทำให้เรางงก็คือพวกที่ทำประเภทหนังสือเพราะว่าของเขามันจะยึดรหัสของเมืองนอก มันก็เลยดูค่อนข้างที่จะ สับสนนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ตรงหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยไรน่าจะไปลง ตะวันฉายพฤกษาน่าจะไปลงหมวดหมู่ที่มันเป็น ศิลปะพวกเกี่ยวกับ ของสะสม แต่ว่า slash หนังสือมันน่าจะเป็น หนังสือประเภท ของสะสมที่หนังสือที่เป็นประเภทเหมือน คลับเฮาส์อ่ะมันออกแนวงาน ศิลปะไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะลงหมวดหมู่ผิดเขาก็เลยแจ้งเรามาว่า นิยายเราอะละเมิด ละเมิด <laughs> ละเมิดเราก็ไม่รู้ว่าละเมิดอะไร แต่เราส่งคำร้องไปแล้วล่ะว่าก็เห็นของคนอื่น ถ้าจะบอกว่า เรา บรรยาย ฉากนั้น โจ่งแจ้งเกินไป โอ้ของมีนักเขียนท่านหนึ่งนะ ถ้าใครคลิกเข้าไปใน Play Store นะ คุณจะเห็นเลยว่าทั้งปกเอยทั้งเนื้อในเอยตัวอย่างอะแบบ นั่นเลย นั่นเลย แล้วเราก็เลยส่งไปว่า ฉันอาจจะเลือกประเภทหนังสือผิด แต่ว่าถ้าจะบอกว่าฉันอธิบายโจ่งแจ้งเกินไป ในเรื่องนั้น ฉันเห็นนักเขียนคนอื่นเขายังทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งคำร้องไป ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็ใช้ Google Translate นี่แหละ แปลคลิปนี้มี นักเขียนอยากจะรู้ว่าสมัครยังไงนะคะ เดี๋ยวไลท์จะแคป วิธีสมัคร ลง ในนี้นะคะ แบบว่าเอาแค่วิธีสมัครนะ เพราะว่า ไลท์จะอธิบายเพิ่มเติม เพราะว่าไลท์สมัคร3รอบ3รอบทำไม รอบแรกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ รอบแรกไม่ได้ ไม่มีใครมาบอกเรา เราไปสะกิดแค่ว่าไลท์อ่ะจะอัพ จะทำ TikTok ใหม่ เพราะว่า รู้สึกว่าตอนนั้นของพอช่องไลท์มันดีดใช่ไหมช่องเก่าอ่ะมันถูกเด้งออก เพราะว่าไปเชื่อมต่อกับ แอปฟ้าทีเนี้ยแอปฟ้าตัว F อะแล้วทีเนี้ยมันไม่ให้เชื่อมต่อแล้วมันบอกว่าเพื่อความปลอดภัยดู AI มันทำไม่แจ้งเราเลยคือดีดช่องเราออกเลยก็คือเป็นช่องเก่าก็เลยไปทำช่องใหม่ทีเนี้ยก็สมัครเมลใหม่สมัครเมลใหม่แต่ก็ยังทำช่องไม่ได้ก็เลย เอาเมลนั้นนะคะ พอสมัครเมลใหม่ก็เลยจะเปิด TikTok ใช่ไหมจะโหลด TikTok ใหม่ เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันไม่อัปเดตอะไรสักอย่างก็เลยโหลด TikTok ใหม่ปรากฏว่า เราก็เลยเห็นไอคอนแปลกๆอยู่ขวามือล่าง เห็นไอคอนแปลกๆอยู่ขวามือล่างนะคะก็เลยไปคลิกดูเราก็เลยเห็นว่าเอ้ามันมีขาย ebook ด้วยเหรอ คนมันจะเจออ่ะคนมันจะเจอช่องอ่ะ เจอช่องนะเจอแค่ช่องนะยังไม่ได้ขาย <laughs> คนมันจะเจอช่องก็เลยว่าเอ้ามันมีขาย ebook ด้วยเหรอก็เลยไปหาข้อมูลในอากูนี่แหละก็เลยเห็นคนมาบอกไว้แล้วว่าของ Google เนี่ย เขารับซื้อ เขารับให้คนไทยลง ebook แล้วนะ แต่จากเมื่อก่อนมันมีแต่ของต่างชาติเดี๋ยวนี้เขาให้แล้วตอนช่วงประมาณ ปลายปี64นะคะมีคนมาลงไว้ซึ่งจะนับระยะเวลามาตอนนี้ก็ประมาณ2ปีนิดๆเนาะ คนไทยก็มีนะที่เข้าไปลงแต่ว่าไม่มีใครเอามาทำคลิปอธิบายคือมันสมัครไม่ยากสมัครไม่ยากไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนเลยแต่ว่ามันจะทำให้คนสับสนตรงที่ว่าไม่มีคนมาบอกว่า อีเมลถ้าไม่เคยสมัคร Gmail เลยให้สมัครซะ สมัครแล้วก็ไปเปิด YouTube ไว้ไปเปิดช่อง YouTube ไว้ไม่เปิดก็ได้ค่ะแต่ต้องมี Gmail ต้องมี Gmail ถ้าไม่มีนะให้สมัคร Gmail ไว้เสร็จแล้ว พอสมัคร Gmail ปุ๊บไปเสิร์ชหา คำว่า ศูนย์ partner Google Book ศูนย์ partner เดี๋ยวไลฟ์จะขึ้นคลิปไว้ให้ดูเสร็จแล้วก็กด เริ่มต้นพอกดเริ่มต้นปุ๊บมันก็จะขึ้นเหมือนคำว่า register ค่ะกดเริ่มต้นปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เราใส่ข้อมูลก็ใส่ข้ออีเมลเรามันก็ใส่อยู่แล้วเนาะทีนี้เราก็ใส่ชื่อ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายเองเขียนเป็นนักแต่งเราก็เป็นผู้จำหน่ายเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อนามปากกาเราแล้วก็ใส่ข้อมูลตามที่เขาต้องการแค่นั้นง่ายๆไม่แค่เราพิมพ์ข้อมูลเข้าไปแค่2หน้าเพราะว่า เราสมัครอีเมลข้อมูลเรามันอยู่ในอีเมลแล้ว เขาก็ไปดึงข้อมูลจากตรงนั้นมานะคะแล้วก็เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าไปว่ายินดีต้อนรับนะคุณ สุชาดาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตามอีเมลเรานั่นแหละมันก็จะดึงข้อมูลเราเข้าไปเสร็จแล้วทีเนี้ย เราก็ไปลงหนังสือ ดึงมาเป็นไฟล์ PDF นะคะเป็นไฟล์ปกอย่าไปสนใจนะว่าเอากดลง โหลดไฟล์อะปกตรงไหนโหลดไฟล์ PDF ตรงไหนคือการโหลดไฟล์ของเขาก็คือโหลดเข้ามา เลยเขาจะแยกเองคือเราโหลดไฟล์สมมุติว่าจะโหลดไฟล์ปกมันจะไม่บอกว่าปกนะเนื้อในนะไม่เหมือนเว็บอื่นนะคะคือโหลดเข้าไปเลยแต่เราต้องโหลดแยก2ไฟล์ก็คือโหลดไฟล์ปกกับโหลดไฟล์เนื้อหาทีเนี้ยทางนู้นน่ะเขาจะจัดการของเขาเองแบบทำให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย ใส่ ถ้าเรายังไม่ได้พิมพ์หนังสือเป็นรูปเล่มนะ เราขอรหัสหนังสือจากเขา ซึ่งมันจะเขียนอยู่ว่ามันจะเขียนว่ามี ISSN ไหมแล้วถ้าไม่มีให้ขอรหัสไหม ก็จะเลื่อนลงข้างล่างแล้วขอรหัสนะคะรหัสหนังสือ แล้วก็ขอรหัสหนังสือช่วงที่เขาตรวจสอบจะประมาณ 7 วัน 7 ตีไปเลย 8 วัน ถ้า 8 วันเขาไม่อนุมัติให้ทักไปถามเขา ว่าของเราเป็นไร เหมือนกับว่าคนมันเข้าเยอะเขาก็จะตรวจสอบ เขาจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณไม่เกิน 3 วัน ถ้ามันผ่านเขาก็จะ ให้ผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะเขาจะบอกว่า บัญชีเราอ่ะ คุณอย่างของไลท์เนี่ยของไลท์ไม่ผ่าน ตอนแรกไลท์ก็รอเอ๊ะทำไมมันไม่ผ่าน เพราะว่า บัญชีไลท์เนี่ยเคยทำ มันมี3เมล เมลแรกอะเมลแรกดั้งเดิมเลยไลท์เอาไปเปิด AdSense กับ YouTube แล้วทีเนี้ยเขาอยากให้เอาเมลนั้นเขาไม่อยากให้เอาเมลอื่นเพราะว่าเราเคยเปิดกับเขาแล้ว คุณต้องใช้เมลนั้น อันนี้สำหรับคนที่มีเคยเปิด AdSense แล้วแต่ว่าไม่ต่อเนื่องนะคะ คือคุณอาจจะเลิกทำเลิกอะไร แต่ว่าเมื่อก่อนคุณเคยสร้างรายได้ได้ แต่ว่ามันคุณหยุดทำอะไรเงี้ยคุณต้องกลับไปเอาเมลนั้น แต่ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเปิดใหม่ก็คือใช้เมลนั้นเมลใหม่เลยนะคะ แต่ว่าคนที่เคยทำแล้วทำ AdSense แล้วเคยส่งยื่นเรื่องทำ AdSense แล้ว ให้เอาเมลนั้นมาสมัคร Google Book นะคะ แล้วจะผ่านนะคะ เพราะว่าไลฟ์ส่งไปถามเขาก็เลยอธิบายว่าเพราะคุณไม่ใช้เมลนั้น คุณต้องใช้กลับไปใช้เมลนั้นนะ เพราะว่าคุณเคยทำ AdSense แล้ว ทีนี้ไลฟ์ก็เลยเปลี่ยนอีเมล พอเปลี่ยนอีเมลปุ๊บก็ ประมาณ 7 วันไลฟ์ก็รอแบบใจเย็น 7 วัน ถึงคุณจะมีหนังสืออัพขึ้นไปแล้วก็ช่างนะคะเขาจะตรวจสอบอยู่ประมาณ 7 วันวันของเวลาเรามาเร็วกว่าเขา ฉะนั้นวันที่ 8 มันจะผ่าน วันที่ 8 ของไทยนะคะ มันจะผ่านแล้วทีเนี้ยพอผ่านปุ๊บเขาก็จะตรวจหนังสือเราประมาณอีก 3-4 วัน แล้วก็จะดันขึ้นเว็บให้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะวิธีไว้ นะ ไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรทักมาถามได้นะ